สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถยนต์ที่ฮอตที่สุดในช่วงโควิดของประเทศไทยนะครับ ได้แก่รถยนต์คันนี้ครับ Hilux Revo ใหม่ Z-Edition สำหรับ Hilux Revo ใหม่รุ่น Z-Edition ก็คือตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเองนะฮะ Z-Edition เนี่ยทำเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเท่านั้น และมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติให้เลือก มีเกรดรุ่นอยู่ สอง เกรดรุ่นครับ ก็คือตัว Entry คือตัวเริ่มต้น และรุ่น Mid ซึ่งเป็นรุ่นกลางของ Hilux Revo สำหรับเจ้าคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ลิตร เกรด Entry Standard ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาท เรามาดูออปชันครับว่า หกแสนเก้าพัน บาท เราจะได้ออปชันอะไรบ้าง ตามมาครับ เรามาเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ Z Edition รุ่นใหม่ เราดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับ ดีไซน์เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งส่งผลให้ตัวรถเนี่ยดูบึกบึนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยดูแข็งแรงดูบึกบึน แล้วก็ดูเหมือนกับหน้ารถเนี่ยจะใหญ่มากขึ้นนะครับ ตัดกับโลโก้นะครับ ที่ชุบโครเมียมมานะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดโครเมียมด้วยโลโก้ของโตโยต้าขนาดใหญ่นะครับ ก็ยิ่งดูดุเข้าไปใหญ่เลยนะครับ และกันชนหน้าดีไซน์เข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเพิ่งดีไซน์ในตัวใหม่เนี่ยนะฮะ ก็รองรับในเรื่องของกระจังหน้านะครับที่ใหญ่ขึ้นนะครับ กันชนหน้าก็ดีไซน์ใหม่ด้วยนะฮะ และรวมถึงนะครับ ในรุ่น Entry เนี่ยเรามีกรอบนะครับไฟตัดหมอกสีดำให้นะครับ แต่ไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ เรามีเฉพาะกรอบเพื่อเป็นวัสดุตกแต่งในเรื่องของกันชนหน้านะฮะ ให้ดูแข็งแรงบึกบึนเข้าไปอีกนะฮะ รองรับกับตัวกระจังหน้าสีดำ เรามาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าในตัว Z Edition เกรด Entry เนี่ย เราเลือกใช้ไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ ใช้หลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไฟจะออกเป็นเหลืองนวลๆนะฮะ ก็ส่องสว่างได้ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นๆที่แดดเริ่มหมดแล้วนะฮะ ก็ดีไซน์ก็เป็นดีไซน์ใหม่ครับ สวยขึ้นนะครับ ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่มาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากันชนหน้านะครับ คิ้วกรอบไฟตัดหมอกรวมถึงไฟหน้าด้วยนะฮะสำหรับรุ่น Entry ด้านหน้าหน้าตาแบบนี้เลยครับ เรามาดูกระจกบังลมหน้านะฮะ โตโยต้า เลือกใช้กระจกบังลมหน้าแบบลามิเนตนะฮะเป็นอัดซ้อนนิรภัยสองชั้นนะครับก็ให้ความปลอดภัยกับลูกค้ามากขึ้นนะครับสำหรับกระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยเรามาดูดีไซน์บริเวณด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับด้านข้างของตัวรถเราจะมาเริ่มกันที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะครับสีเดียวกันเลยกับตัวกระจังหน้านะฮะในรุ่นเกรด Entry แต่นะครับตัวเนี้ยปรับไฟฟ้าด้วยนะครับปรับไฟฟ้าเราจะเห็นว่าไม่มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างนะครับโตโยต้าใส่มาไว้บริเวณตัวถังรถแทนนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับอยู่บนตัวถังรถแทน นะฮะ มือเปิดครับ สำหรับมือเปิด ของตัว Entry นะครับก็เป็นแบบกริปท้ายนะครับใช้วัสดุสีดำนะครับสีเดียวกันเลยกับกระจังหน้าและ กระจกมองข้างนะฮะ มือเปิดได้เป็นสีดำนะครับสีดำ และมี ยางกันโคลนนะครับคิ้วกันโคลนนะครับเป็นสีดำนะครับสีดำนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับล้อแม็กครับ รุ่นนี้ไม่ได้ใส่ล้อแม็กมานะฮะจะเป็นล้อกระทะเหล็ก ขนาดสิบห้านิ้วนะครับล้อกระทะเหล็กขนาดสิบห้านิ้วนะฮะ มาพร้อมกับยางโยโก ฮาม่านะครับ ขนาดยาง สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ อ่า จะได้เป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ อ่ะเรามาดูดีไซน์ ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะโดดเด่นด้วยสติกเกอร์นะครับ Z Edition นะครับดีไซน์สีกับฟอนต์ตัวอักษรใหม่นะฮะให้ สอดรับกับการดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับก็จะดูแข็งแรงขึ้นนะครับดูฟอนต์มันบึกบึนขึ้นนะครับส่วนด้านท้ายรถครับ ในรุ่น Entry นะครับไฟท้ายก็ดีไซน์มาใหม่เช่นกันนะฮะดีไซน์ใหม่ นะครับไฟท้ายสำหรับรุ่น Entry ก็ยังเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้อยู่นะครับยังเป็นฮาโลเจนนะครับด้านฝากระบะท้ายนะฮะ มีไฟเบรกฉุกเฉินดวงที่สามนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี ให้นะครับมือเปิดใช้วัสดุสีดำนะครับก็สีเดียวกันเลยนะครับล้อมาตั้งแต่ข้างหน้านะครับกระจังหน้า กระจกมองข้างมือเปิดนะครับใช้วัสดุสีดำทั้งหมดนะครับด้านท้ายรถก็จะล้นๆอย่างนี้นะฮะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับไม่ได้ใส่กันชนท้ายมาให้ กระจกนะครับบังลมหลังสำหรับห้องโดยสาร โตโยต้าใส่ไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับในรุ่นเริ่มต้นเลย Entry ก็ใส่ไล่ฝ้ามาให้นะครับเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น นะฮะ สำหรับดีไซน์ห้องโดยสารของตัว Z Edition นะครับ เราสามารถเปิด ประตูแบบ Smart Cab ได้เหมือนรุ่นก่อนนะครับ เปิดได้กว้างนะครับ เข้าห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ ห้องโดยสารดีไซน์เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับ เบาะนะครับ หรือพื้นห้องโดยสารนะครับ ก็เน้นเป็นโทนสีดำทั้งหมด ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้นนะครับ สำหรับพวงมาลัยในตัว Z Edition เกรด Entry เนี่ย เลือกใช้ดีไซน์เป็นแบบพวงมาลัย สาม ก้านนะฮะ จับถนัดมือครับ แล้วก็ปรับระดับนะครับ สูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ ยกเข้าหาตัวได้นะครับ ผลักออกไปได้นะครับ ได้ทั้งหมด สี่ ทิศทาง นะฮะ มาตรวัดเป็นมาตรวัดดีไซน์ใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็ดูสวยงามมากขึ้นนะฮะ ดีไซน์สะดุดตามากขึ้นนะครับ การตามการดีไซน์ของตัวรถเลย สำหรับ กระจกหน้าต่างของตัว Entry ใน Z Edition นะฮะ ก็เป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสองบานเลยนะฮะ ทั้งซ้ายและขวา พิเศษตรงกระจกฝั่งขวานะฮะ เป็นแบบอัตโนมัติ กดครั้งเดียวนะครับ ก็ลงเลย กดอีกครั้งหนึ่งก็ขึ้นเลยนะครับ ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Jam Protection นะฮะ ป้องกันการหนีบนะครับ นะครับ มี Central Lock ให้นะครับ มีสวิตช์ ล็อกกระจกหน้าต่างให้นะฮะ นี่คือฟังก์ชันของกระจกหน้าต่างในรุ่น Z Edition ตัว Entry ครับ แล้วก็สำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่บริเวณขวามือนะฮะ ฝั่งขวาก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ฝาถังน้ำมันเราอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็ สวิตช์ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเปิดฝากระโปรงหน้านะฮะ สำหรับเครื่องเสียงในตัว Z Edition นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้หรือเกรดรุ่นเริ่มต้นหรือ Entry เนี่ยฮะหรือจะเป็นตัว Mid นะครับ ใช้เครื่องเสียงตัวเดียวกันหมดเลยนะฮะ ก็คือดีไซน์ front ใหม่นะครับ ขนาด แปด นิ้วนะฮะ และที่สำคัญเป็นแบบหน้าจอสัมผัส นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ทัชสกรีนนะครับ และรองรับ Apple CarPlay นะฮะ แค่เราใช้ iPhone อยู่นะครับ เสียบสายชาร์จ และเอา หัว ยู เอส บี นะครับ ต่อช่อง ยู เอส บี แค่นี้นะครับ ฟังก์ชัน Apple CarPlay ก็สามารถพร้อมใช้งานได้ทันทีนะฮะ อ่า เห็นนะฮะ พร้อมใช้งานได้ทันที นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ฟังก์ชันขึ้นมาเรียบร้อย ใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ หรูหราขึ้นทัชสกรีนและ Apple CarPlay ที่สำคัญยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า T-Connect ด้วยนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นฟังก์ชัน T-Connect และ Telematic ซึ่งใส่อยู่ใน Camry เมื่อก่อนนะฮะ ซี เอช อาร์ Altis รวมถึง Fortuner ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เอามาใส่อยู่ใน Revo Z Edition ตัวเริ่มต้นแล้วด้วยนะครับนะฮะ เครื่องเสียงยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น และมาพร้อมกับลำโพง สอง ลำโพง สำหรับเครื่องปรับอากาศในตัว Z Edition รุ่น Entry นะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศแบบแมนนวลนะฮะ มีปุ่มสวิตช์อยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มนะครับ แยกนะครับ ตรงกลางก็จะเปิดในเรื่องของพัดลม ขวาก็จะเป็นในเรื่องของระดับน้ำยาแอร์นะครับ เย็นมากเย็นน้อยอยู่ด้านขวา ซ้ายก็จะเป็นเรื่องของทิศทางของลมนะครับ ที่ออกในห้องโดยสารนะฮะ และมีในเรื่องของไล่ฝ้าหลังให้นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ รวมถึงมีช่องจ่ายกระแสไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะฮะ สองตำแหน่งซ้ายขวาเลยนะฮะ คันเกียร์นะครับ เป็นวัสดุยูรีเทน สีดำนะฮะ แล้วก็วัสดุที่ใช้หุ้มฐานเกียร์ก็เป็น หนังสังเคราะห์นะครับ สีดำนะฮะ เดินตะเข็บ เรียบร้อยสวยงาม เกียร์รุ่นนี้นะฮะ Z Edition เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ลิตร ใช้เกียร์ ธรรมดาทั้งหมด หก สปีดนะครับ เป็นเกียร์ หก สปีด นะฮะ เบรกมือนะฮะ ก็เป็นวัสดุยูรีเทนเช่นกัน สีดำนะครับ สีดำนะฮะ ก็กลมกลืนครับกับโทนสีของภายในห้องโดยสาร และรุ่นนี้นะครับ มีพนักเท้าแขนนะครับ บริเวณคอนโซลกลางให้ด้วยนะครับ เก็บของได้นะฮะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะฮะ ใส่ของได้เยอะนะฮะ บริเวณคอนโซลกลางก็ยังมีในเรื่องของที่ใส่วางแก้วน้ำนะฮะ วางแก้วน้ำนะฮะ วางขวดน้ำได้นะครับ ใส่ของนิดๆหน่อยๆได้ตรงนี้นะฮะ สำหรับที่เก็บของบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบสองชั้นนะฮะ ด้านบนและ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ก็สามารถล็อกได้นะฮะ ใส่ของมีค่า แล้วก็ล็อกเก็บไว้ได้นะครับ และก็บริเวณด้านหน้านะครับ ใต้ฐานสวิตช์ช่องแอร์นะครับ ก็ยังมีที่วางแก้วน้ำนะฮะ ซึ่งมีทั้งสองฝั่งครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ก็สะดวกสบายครับนะฮะ ดีไซน์ก็เก็บของได้เยอะ แล้วก็ยังวางแก้วน้ำได้ด้วยด้านหน้า โอเค สำหรับเบาะ นะฮะ ในรุ่น Entry ของ Z Edition นะครับ เลือกใช้วัสดุนะครับ เป็นผ้าอย่างดีนะฮะ ดีไซน์กราฟิกนะครับ ตัดสวยงาม เดินตะเข็บนะครับ ตัดด้วยสีเทานะฮะ ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ เข้ากับโทนสีภายในของตัวรถนั่นเอง แล้วก็สำหรับด้านหลังนะครับของรถตัว Smart Cab Z Edition นะฮะก็จะมี ที่เก็บ ตัว แม่แรงนะฮะแล้วก็ตัวชุดเครื่องมือนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่มีเบาะมาให้นะครับตามกฎหมายนะครับด้านหลังนี้ก็คือสำหรับ เอาไว้วางของเท่านั้นนะฮะแต่ว่า เวลาลูกค้าซื้อไปส่วนใหญ่ก็ ทางโชว์รูมก็จะแถมเบาะนะครับเบาะแคปให้นั่งสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็บริเวณหลังเบาะนะครับทั้งผู้โดยสารและก็เบาะผู้ขับขี่นะครับก็จะมีกระเป๋านะครับไว้สำหรับ ใส่เอกสารได้นะครับใส่ของได้นะครับสองฝั่งเลยนะครับ นะครับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เรามาดูเทคโนโลยีเครื่องยนต์ของตัว Revo Z Edition ใหม่กันนะฮะ เครื่องยนต์ในตัว Z Edition จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเท่านั้นซึ่งรุ่นนี้นะฮะเป็นตัว Entry สองจุดสี่ นะครับเครื่องยนต์ เป็นแบบ Common Rail นะฮะเราใช้รหัสเครื่องยนต์ก็คือ สอง จี ดี ซึ่งเป็น จี ดี Generation ที่สองแล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการประหยัดน้ำมันให้มากขึ้น เครื่องยนต์นะครับมีกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับที่ สามพันสี่ร้อย รอบและแรงบิดนะครับสูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับซึ่งเป็นแรงบิดสูงในรอบ Flat Torque ด้วยที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะฮะเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่เข้ามาในเครื่องยนต์ จี ดี Generation สอง ก็คือหัวฉีดใหม่ครับใช้เทคโนโลยีหัวฉีด ไอ อาร์ นะฮะซึ่งหัวฉีด ไอ อาร์ เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดของ Denso โดยการใส่เซ็นเซอร์แรงดันนะครับวัด แรงดันของการฉีดน้ำมันไปในหัวฉีดทั้งสี่หัวฉีดซึ่งปกติเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะในรถ ดีเซลรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น จี ดี Generation หนึ่งเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันนะครับ อยู่แค่ที่ราง Common Rail แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนในตัว จี ดี Generation สองเนี่ยใส่มาให้ถึงสี่ตัวในแต่ละหัวฉีดนะครับซึ่งแยกกันทำงานอย่างอิสระจากการเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Generation สอง โดยการเปลี่ยนหัวฉีดด้วยใช้เทคโนโลยี ไอ อาร์ ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับจากเดิมนะฮะสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรขยับเป็น สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นและ เผาไหม้ได้อย่างหมดจดนะครับไอเสียน้อยลงนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญครับยังเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้เหมือนเดิม เรามาดูความปลอดภัยของตัว Z Edition กันครับ เริ่มกันที่ตัวถังนิรภัย จี โอ เอ นะฮะ ตัวถังที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัยของ Toyota มา แต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ ซึ่งมีอยู่ใน Toyota ทุกโมเดลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ หรือเป็นตัว Fortuner นะครับ ตัวถัง จี โอ เอ ก็ช่วยผ่อนและก็ซับนะครับแรงชนนะครับจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนด้านหน้าด้านข้างหรือด้านท้าย ช่วยปกป้องห้องโดยสารและ นะฮะปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่อยู่ในห้องโดยสารให้รับ แรงชนน้อยที่สุดนะครับ พูดง่ายๆว่าปลอดภัยมากที่สุดสำหรับโครงสร้าง จี โอ เอ นะครับ อย่างที่สองครับ เราดูในเรื่องของระบบเบรกนะครับ รถคันนี้มีระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังเลือกใช้เป็นดรัมเบรกนะฮะ มาพร้อมกับระบบเสริมความปลอดภัย ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับ ช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้นเมื่อต้องการเบรกในสภาวะฉุกเฉิน ในบนถนนที่เปียกลื่นนะฮะ ป้องกันล้อล็อกนะครับ ทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงมากขึ้น และมีระบบ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะฮะ ช่วยวัดน้ำหนักนะครับที่กดทับในแต่ละล้อนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้เบรกได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับ สำหรับด้านหน้า โตโยต้าใส่คานเสริมนิรภัยนะครับ เพื่อคอยปกป้องกรณีเกิดการชนด้านหน้าอย่างรุนแรงนะฮะ ซึ่งใส่ไว้ภายในด้านหน้ารถของรถทุกคันของโตโยต้าด้วยครับ และในบริเวณประตูด้านข้างซ้ายขวานะครับ โตโยต้าใส่คานเสริมนิรภัยเข้าไปด้วยนะฮะ ป้องกันกรณีเกิดการชนด้านข้าง คอยซับแรงนะครับ ดูดซับแรงกระแทกเมื่อเกิดการชนจากด้านข้างด้วยครับ สำหรับความปลอดภัยที่อยู่ในห้องโดยสาร โตโยต้าใส่ถุงลมนิรภัยในรุ่น Z Edition มาถึง สาม ใบนะฮะ สาม ตำแหน่งก็คือบริเวณพวงมาลัย ผู้ขับขี่ คอนโซลนะฮะ ด้านหน้าสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า และพิเศษสำหรับผู้ขับขี่ โตโยต้าใส่ถุงลมนิรภัยบริเวณหัวเข่านะฮะ คอยซับแรงให้เมื่อเกิดการชนนะฮะ ก็มีให้ถึง สาม ตำแหน่ง ช่วงล่างด้านหน้าของ Z Edition เลือกใช้เป็นแบบปีกนกคู่นะฮะ เป็นอิสระปีกนกคู่ มาพร้อมกับคลอยสปริงและเหล็กกันโคลง ช่วยให้ความนุ่มนวลนะฮะสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะฮะสำหรับด้านหน้า ด้านหลังครับ เลือกใช้เป็นแบบแหนบซ้อนนะฮะ เป็นแบบ แหนบซ้อน นะครับ แล้วก็มีโชคอัพนะครับติดตั้ง ซึ่งให้ความ แข็งแรงนะครับ รองรับน้ำหนักบรรทุกนะฮะ เรื่องบรรทุกนี่หายห่วงอยู่แล้วสำหรับช่วงล่างของ Toyota นะฮะ เป็นแบบแหนบซ้อนทั้งหมด ห้า ชั้น นะฮะ สำหรับถังน้ำมันนะฮะ Hilux Revo รุ่น Z Edition ถังน้ำมันมีความจุถึง แปดสิบ ลิตร และที่สำคัญรองรับการเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าถังใหญ่นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันที่ประหยัดนะครับ ราคาถูกนะฮะ ดีเซล บี ยี่สิบ ครับ และลูกค้าที่สนใจ Revo ใหม่ อุ่นใจมากขึ้นด้วยการขยายการรับประกันใหม่จากเดิม สาม ปีแสนกิโลเป็น ห้า ปีแสนห้าหมื่นกิโลนะฮะ และก็ยังมีการขยายระยะการฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับ เป็น สิบเอ็ด ระยะถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วยนะฮะ เรียกกันว่าใช้กันยาวๆนะครับ warranty กันยาวๆ และฟรีค่าแรงกันยาวๆเลยทีเดียว สำหรับสีมีให้เลือกถึง สี่ สีนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับที่โชว์อยู่เป็นสี Grey Metallic นะครับ ก็คือสีเทานะฮะ แล้วก็ยังมีสีขาว Super White นะครับ Silver Metallic หรือที่เราเรียกว่าบรอนซ์เงิน รวมถึงสีดำนะฮะ Attitude Black Mica ดำดุเลยทีเดียว เพราะนั้นลูกค้า Z Edition เลือกได้ถึง สี่ สีด้วยกัน สำหรับคันนี้เป็น Z Edition รุ่น สองจุดสี่ Entry Standard ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะฮะ หกแสนเก้าพัน บาท ออปชั่นเหมือนที่ผมพูดไปเลยทั้งหมดในคลิปนะครับ แล้วก็ช่วงแนะนำนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพียงคุณดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะฮะ หกแสนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งแสน ก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ หก สอง สิบสอง ก็ประมาณไม่เกิน แสนห้าหมื่น นะครับ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับลูกค้าเก่า โตโยต้า นะครับ มีแคมเปญพิเศษก็คือใช้เงินดาวน์ศูนย์บาทนะครับ ศูนย์บาทนะครับ ติดต่อเซลล์ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า สาม หก ห้า เก้า สี่ นะครับ ติดต่อน้องเบนซ์ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขยาย warranty แล้วนะครับ เป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ถือว่ารับประกันกันยาวๆ คุ้มค่ามากครับ กับออปชันที่ได้ สมรรถนะเครื่องยนต์ช่วงล่าง รวมถึงศูนย์บริการที่เยอะแยะไปหมดนะฮะ ห้าร้อย กว่าโชว์รูมทั่วประเทศ บริการหลังการขายนี่พูดว่าเข้าถึงทุกซอกทุกมุมทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะฮะ สนใจวันนี้สั่งจองได้ที่โชว์รูมนะครับ หรือโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้ก็ได้นะฮะ เริ่มส่งมอบกันแล้วในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ยังไงสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ